ห้ามพูดแบบนี้เด็ดขาด เทวดาหนีหายหมด ชีวิตตกต่ำ อับโชค ไม่เป็นมงคลชีวิต คนเราเกิดมาต้องหัดเป็นคนพูดจามีสัจจะ รักษาสัจจะ สัจจะนี้สำคัญมาก พูดอะไรแล้วต้องทำให้ได้ รับปากกับใครไว้ ต้องพยายามทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ อย่าไปรับปากเขา เสียสัจจะเปล่าๆ ท่านว่าเสียสัจจะบ่อยๆ ใครก็ไม่อยากคบ ไม่มีคนไว้ใจ ทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสำเร็จ เทวดาเขาไม่ช่วย หลวงปู่ท่านเป็นบุคคลที่รักษาสัจจะมาก แล้วท่านบอกว่า อย่าเป็นคนขี้บ่น รำคาญ ลำบาก ยาก ขี้เกียจ เหนื่อย หรือพร่ำบ่นอย่างไร้สาระตามอารมณ์ตัวเอง บ่นไปแล้วก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้น บ่นไปบ่นมาก็จะเป็นไปตามปาก เหนื่อยนักก็พักไป บ่นมากๆ คนยังไม่ชอบเลย ท่านว่าเทวดาหนีจากหมด อยู่กับหมู่กับฝูง ก็ต้องมีความจริงใจให้กัน อย่าเป็นคนตอแหล ปลิ้นปล้อน เอาดีใส่ตัว เอาชั่วใส่คนอื่น ท่านว่าแบบนี้ เทวดาครูบาอาจารย์หนีหมด สุดท้ายต้องอยู่ตัวคนเดียว และคนเราเกิดมาท่านว่าให้มีความเมตตากรุณาต่อบุคคลอื่น เหมือนเป็นพี่เป็นน้องเรา ถ้าอยากให้ใครจริงใจกับเรา เราต้องจริงใจกับเขาก่อน คนเราเกิดมาชาตินี้ ท่านว่าเพื่อสร้างความดีให้ชาติหน้า พาหมู่คณะร่วมกันสร้างบุญ เราทำแบบไหนก็จะได้แบบนั้น และท่านว่าต้องรู้จักบอกกล่าว แนะนำสั่งสอน บุคคลอื่นให้ตั้งใจทำความดี รักษาศีล แล้วต้องเป็นคนที่หัดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น อย่าเอาแต่ตามใจหรือตามอารมณ์ของตัวเอง โดยคิดว่าตัวเองเก่ง ฉลาด หรือดีเด่นเกินกว่าคนอื่นให้ได้ ให้หัดฟังคนอื่นเขาบ้าง และท่านว่าให้หัดสำรวจดูความบกพร่องของตนเองอยู่เป็นเนืองนิด เมื่อเห็นข้อผิดพลาดก็ให้รีบแก้ไขเสีย ไม่ใช่ไปนั่งดุแต่ข้อเสียของคนอื่น ที่ท่านได้ประทานโอวาทมานั้นมากมาย จำได้ไม่หมด